ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน รีบเช็คด่วน โหราศาสตร์ดังทั่วทุกมุมโลก ต่างออกมาทำนายทายทัก เป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงของตัวท่านนั้นนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของตัวท่าน ดวงมหาเศรษฐีเปิด มีโอกาสสูงมากที่จะได้ร่ำรวย และกลายเป็นเศรษฐี หยิบจับสิ่งไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะคิดทำสิ่งไหนก็จะประสบผลสำเร็จไปเสียทุกๆอย่าง สิ่งที่ท่านคาดหวัง จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญจะหมดไป ดวงชีวิตจะเปิดทรัพย์รับโชค นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ดวงของตัวท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนัก เพราะว่าดวงดาวพฤหัสมีการเคลื่อนย้าย ทำให้ใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ ดวงจะดีเป็นพิเศษ หากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ ให้พิมพ์คำว่าสาธุ จะเป็นบุญหนักศักย์ใหญ่ กระแสบุญจะส่งไปถึงสกลโลก ทำให้คนที่เกิดในราศีนี้ มีความโชคดีตลอดชีวิต มีเงินทองเข้ามาให้ใช้ให้จ่าย อย่างไม่ขาดสาย ไม่ขาดมือ ครอบครัว ชีวิตจะอยู่ดีมีสุข ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีสีสุขตลอดไป การเคลื่อนย้ายของดวงดาวในครั้งใหม่ ดาวพฤหัสมีการเคลื่อนย้ายมาแทนที่ดาวเสาร์ ทำให้ใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ จะมีความโชคดี มั่งมี เหล่าเทพเทวดาจะมาปกปักรักษาคุ้มครอง จะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามา มีเกณฑ์จะได้กลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยเงินทอง ดวงเปิดทรัพย์รับโชคให้กับคนที่เกิดในราศีนี้ ดังนั้นแล้ว ใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้ให้สาธุในใจ เพราะตำราเก่าแก่โบราณศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า ดวงดาวมีการเคลื่อนย้าย ดาวพฤหัสมาแทนดาวเสาร์ ทำให้ราหูย้ายทรัพย์ครั้งใหม่ ราศีที่จะมีโชคในเดือนนี้เป็นต้นไป หยิบจับสิ่งไหนก็จะปังเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด นับตั้งแต่เดือนนี้จนสิ้นปี ดวงจะพลิกชีวิตจะเปลี่ยน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากไม่เคยมีก็จะได้กลายเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินล้าน มีบ้านมีรถ มีทรัพย์สินเงินทอง นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของตัวท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะหมดหนี้หมดสินให้แก่ครอบครัว จะสามารถซื้อบ้านซื้อรถ รถใหม่ป้ายแดงได้เลย ดวงชะตาฐานะชีวิตจะพลิกเปลี่ยน ทำธุรกิจค้าขายก็จะได้กำไร ประกอบกิจการ การงานใดๆก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดี เพราะว่าตัวท่านนั้นดวงตกถูกดวงแห่งความสำเร็จ ตกถูกดวงมหาเศรษฐี ดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายถึงว่านับตั้งแต่เดือนนี้จนสิ้นปี ท่านคือผู้ที่จะมั่งมีและร่ำรวย เพราะราหูมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อก่อนเคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาในเดือนนี้ถึงปีหน้าดวงของตัวท่านนั้นจะได้เหล่าเทพเทวดามาปกปักรักษาคุ้มครอง ทำอะไรก็จะดูง่ายไปเสียหมด จนแทบตกใจ ดวงโดดเด่นเป็นสง่า มีโชคลาภเข้ามาหา ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะซื้อหวย 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว รวมไปถึงรางวัลที่ 1 เงินแสนเงินล้าน ก็จะได้จับมีบ้านมีรถกับเขาเสียทีในปีนี้ เพราะว่าเหล่าทวยเทพเทวดาจะมาปกปักรักษาคุ้มครอง ดลบันดาลโชคลาภให้ ชีวิตจะไม่ลำบากอีกต่อไป ชีวิตจะไม่ผืดเคือง สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิต ทรัพย์สินก้อนใหญ่จะไหลเข้ามาหาตัวท่านและครอบครัว จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู โดยเฉพาะในหน้าที่การงานจะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ เงินเดือนมากกว่าเดิม เพราะบุพกรรมเก่าที่ท่านเคยสร้างมาจากหลายภพหลายชาติได้หมดไปในปัจจุบันแล้ว ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในราศีนี้ จึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง ดลบันดาลโชคลาภให้ หากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในราศีนี้แล้วชีวิตยังพบเจอความลำบากทุกข์ยากชีวิตติดขัดในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่มีใครเอ็นดูปูเสือไม่มีใครรักทำสิ่งไหนก็ตกอับไปเสียหมดให้ท่านนั้นนำเคล็ดลับนี้ไปใช้โดยการแก้กรรมเก่าที่เราเคยสร้างมาจากหลายภพหลายชาติเบิกบุญใหม่เอามาใช้ให้ชีวิตไม่ติดขัดไม่ลำบากอีกต่อไปหนึ่งนั่นก็คือนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปให้ท่านนั้นดูแลผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นต้นว่าบิดามารดาครูผู้ให้ความรู้ผู้มีพระคุณ จะเป็นการทำลายดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดีจากที่เคยลำบากทุกข์ยากก็จะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองค้าขายก็จะได้กำไรประกอบธุรกิจการงานใดๆก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูและร่ำรวยแบบทันตาเห็นอย่างแน่นอนข้อที่สองนั้นให้ท่านรักษาศีลห้าศีลแปดไม่ให้ขาดแม้แต่ข้อเดียวในทุกๆวันพระ หากท่านทำตามเส้นนี้แล้วท่านนั้นจะเป็นที่รักของเหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงมนุษย์อมนุษย์ และข้อต่อไปนั้นให้ตัวท่านนั้นทำบุญให้ทานแก่พระอริยเจ้าทั้งหลายหากทำตามเส้นนี้แล้วจะเป็นการแก้กรรมทำให้ชีวิตรุ่งเรืองก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวข้อที่สี่นั้นให้ตัวท่านนั้นเจริญสมาธิภาวนาวันละ5 นาทีอย่างนี้จะดีมากเพราะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะดลบันดาลโชคลาภให้ตัวท่านไม่ว่าจะทำกิจการการงานใดๆก็จะมีเหล่าเทพเทวดาชี้นำหนทางให้ท่านนั้นพบเจอแต่สิ่งดีๆดวงร้ายก็จะกลับกลายเป็นดวงดีจากที่เคยลำบากก็จะมีทรัพย์สินเงินทองและร่ำรวยนี่ก็เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ตัวท่านนั้นไม่ลำบากอีกต่อไป โชคใหญ่จะไหลเข้ามาหาแบบไม่ทันตั้งตัว หากใครคนไหนก็ตามที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้ว ให้พิมพ์คำว่าสาธุ เป็นการบอกบุญ เบิกวาสนา เบิกโชคชะตาให้ตัวท่านนั้นได้กลายเป็นเศรษฐี